ช่วยพ่ออ่านหน่อยสิ
ได้ได้
ว่ามัน เขาถามเรื่องอะไรอย่างไง
ครับแป๊บนะครับกำลังเข้าไป ดูที่ท่านไลฟ์
คุณเป็นผู้ชำนาญหรือเปล่าวะกูว่าไม่ค่อยจะได้เรื่องหรือมั้งเนี่ย
มันเข้าไม่ได้
ยังเข้าไม่ได้อะหนูเข้าก่อนที่พ่อไลฟ์อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันหรือยังอ่ะ
เข้าไม่ติด ไปแล้ว
เป็นแล้วทำไมมันดูไม่ได้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรแล้วคุณมานั่งตรงเนี้ย
ใช่
หวังว่าจะให้ช่วยดูคอมเมนต์หน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ย ไหนใจเย็นๆดิเข้าให้มันได้ก่อนดิ
เราจะเป็น วิดีโอคนนี้ดูไม่ได้เนื่องจากกำลังไลฟ์อ๋อโอเคครับ
อะไรก็คุณไปเปิดวิดีโออะไรคุณเปิดดูที่ผมไลฟ์สิ
ใช่
นี่เป็นช่างเทคนิคนะครับคอยถ่ายหน้า ลูกค้าก็ปรากฏไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยมาช่างเทคนิคห่วย